Ikaw ba'y nalulungkot, naiinip, nababagot?
Ikaw ba'y napapagod? Araw-gabi, puro kayod. Buhay mo ba'y walang saysay, walang sigla, walang kulay?
ผู้ที่ ชอบการดำน้ำ ปะการัง มักนิยมเดินทางไปที่ทะเลซูลู ปะการังอันสวยงามและขนาดใหญ่ และมีปลาทะเลมากมายหลายสายพันธุ์ ทางอุทยานจะเปิดให้บริการในช่วงเมษายนถึงช่วงมิถุนายน
Pamilya.
Barkada at buong grupo para mag-enjoy ng todo.
Halika, biyahe tayo nang ating makita.
โบสถ์ซานอากุสติน ตั้งอยู่ในกรุงมะนิลา เป็นโบสถ์เก่าแก่ สร้างขึ้นในปีคริสตศักราช หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเก้า เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากที่สุดแห่งหนึ่ง เนื่องจากเคยเกิดแผ่นดินไหวมากที่สุดถึงเจ็ดครั้ง และไฟไหม้อีกสองครั้ง แต่ยังคงสภาพสวยงาม ทางด้านสถาปัตยกรรม ภายนอกตกแต่งด้วยหิน ภายในตกแต่งแบบเม็กซิกัน
Hundred Islands and Chocolate Hills, Pagudpud, Puerto Galera.
Waterfalls ng Maria Cristina.
Tara na, biyahe tayo. Mula Pasko hanggang Hulo.
Nang makilala ng gusto
ภูเขาไฟมายอน เป็นสถานที่สวยงามที่แฝงไปด้วยอันตราย เพราะเป็นภูเขาไฟที่ปะทุบ่อยที่สุดในฟิลิปปินส์ โดยมีการปะทุถึง สี่สิบเก้า ครั้งในรอบ สี่ร้อย ปี แต่ครั้งที่ร้ายแรงที่สุดเป็นการปะทุแบบทำลายล้าง และมีลาวาไหลไปทั่ว เห็นได้จากลาวาที่แข็งตัวจนกลายเป็นหินอยู่รอบพื้นที่ แต่ความสวยงามของรูปทรงและจุดชมวิวบนยอดเขา ทำให้นักท่องเที่ยวมักจะเสี่ยงมาตั้งแคมป์ ปีนเขา และเดินป่า เพื่อชมความงดงามของธรรมชาติ
Nalasahan mo na ba ang mangga ng Guimaras?
Pansit Molo, GenSan Tuna.
At bagnet ng Ilocandia. Tara na, biyahe tayo na makatulong kahit paano
Sa pag-unlad ng kabuhayan
ng ating mga kababayan. Halika, biyahe tayo.
ภูเขาช็อกโกแลต ถือเป็นไฮไลท์ของฟิลิปปินส์ โดยภูเขาที่มีลักษณะรูปร่างใกล้เคียงกันเรียงรายอยู่ทั่วเกาะโบฮอลกว่า หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปด ลูก ความงดงามของแต่ละฤดูกาลจะไม่ซ้ำกัน โดยเฉพาะช่วงที่ภูเขาเปลี่ยนจากสีเขียวสดเป็นสีส้มและสีเหลือง
Sagada sa Cordillera, natanaw mo na ba?
เป็นนาขั้นบันไดที่สวยงามที่สุด และเป็นตัวอย่างที่ดีของการทำการเกษตรแบบยั่งยืนด้วยเทคนิคดั้งเดิม ถูกสร้างขึ้นสำหรับเพาะปลูก โดยชนเผ่าอิฟูกาวที่อพยพมาจากประเทศไต้หวันกว่า สองพัน ปี พวกเขาใช้เครื่องมือธรรมดาสกัดพื้นที่บนไหล่เขา และสร้างระบบชลประทานโดยปราศจากเครื่องจักรกล
Ligaya at pagkakaibigan,
เมืองบาเกียวเป็นเมืองที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าฟิลิปปินส์ถึง หก องศา อากาศเย็นสบายทั้งปี เป็นเมืองที่มีการเกิดแผ่นดินไหวมากที่สุดในฟิลิปปินส์ และแน่นอนว่านักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเมืองบาเกียวจะพบกับธรรมชาติอันเขียวขจีที่ถูกโอบล้อมด้วยหุบเขา สัมผัสกับหมอกบางๆ และนาขั้นบันไดที่ไกลสุดสายตา